ฮัลโหล
เอาตัวเยอะเลย
อยู่ในใจเสมอ
โดดตายเดี๋ยวเนี่ย
ไม่ได้
มันโดดมาตายเดี๋ยว
<laughs> ตัดไม้
มันหากัน
ขุดดินเด่นแบบนี้ ตัดไม้ตัดไม้
โจ้ย ขอเสียงหน่อย
อยู่บนเกาะอะไรเกาะเริ่มต้น
โอเค
เกาะมันจะมีประตูอะ แล้วก็ขาที่ขุด
เอ้าเชี่ยเอ้ย
เป็นอะไร
ว่างผิด
โอเค เอา pickaxe มาขุดดิน
มันเป็นยังไงโจหลักเห็นทุกคนเลย ว่าเป็น
pickaxe ไงเอา pickaxe มาขุดดิน เอาค้างเอา อ๋อกดแชร์แล้วมันอันนี้
จะไปหากันยังไงวะ
อ่ะก็ไม่รู้คือกัน เก็บข้าวเกี่ยวข้าว
เก็บของเกี่ยวของ เฮ้ย มันมีหมองมันมีที่เกี่ยวของให้ฟรีเนาะ
เออ
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นที่พรวนดิน คือก็ว่าอยู่
พรวนดินเอามาเกี่ยวข้าวมันอะไรวะ
พรวนดินเอามาเกี่ยวของเออวิลิกูด
มีงัวมีงัวนำ
วิลิ
งัวนอน
เฮ้ย
ขี้ดิน
งัวนอน งัวนอน งัวมันคือนอนสิวะ เมสเซจ โอ้ เอ้าไอ้โจ <laughs> คือจมดินอยู่สั่น ทำไมตัวละเตียกไว้วะ
เอา
เอา
ปรับเตี้ยหรือเปล่า
น่าจะ มันให้เข้าไปไหนวะ
จักอ้ายก็บ่รู้คือกัน หาหม้องอยู่มั้ง
เฮ้ย หาหมองอยู่เขาต้องอยู่เกาะเจ้าของบ่แม่นเหรอ
อ้ายก็บ่รู้คือกัน แล้วสร้างปาร์ตี้
เอ๊ะ
สร้างปาร์ตี้กันทำไม
เราสั่งไปตีกันทำไม
เออนั่นแหละอ้ายยังงงอยู่
เอ้ยบ่ได้มาอยู่เกาะเดียวกันเออ
เหี้ยแหลกจังวะ แหลกโพด เอาไปใส่แล้วล่ะ
นี่ไง
มันมีหลอดเลือดให้นำนี่
แสดงว่ามันพากันลงดันเจียนแน่นอนเลยเบิ่งทรงแล้ว
เออสงสัยอยู่ เหี้ยแต่แหลกแบบไอ้เหี้ยมันแหลกไปเลยอะ เบิ่ง FPS มันมี โอ้โห อ้ายบ่น่าไหวกับแมปนี้ว่ะ
โอเค ออกไอ้สัตว์ออกเลย
FPS แม่งตกแบบไอ้เหี้ยตกเหี้ยๆเลย